วอสี่เรียกวอห้า ตอบด้วย
ตอบด้วย ที่ไม่สะท้อน
โคนายเติมตุ๊ดด้วยเหรอโคนายเติมด้วยเหรอเติมตุ๊ดด้วย
วอสี่เรียกวอห้าตอบด้วย
test test test
พบศพอยู่ในห้องน้ำ
test ครับใครมาสะท้อนใครมาสะท้อน
ใหญ่มากๆ
ใหญ่จริงใหญ่มาก
ไอ้ทุกคนลองเงียบนะทุกคนลองเงียบนะ test test
ฮัลโหล
test เห็นไหมมันออกมาอีวีเว้ย
ไอ้ชัดเจนเลย
อีวีเป็น impostor
ชนะเอาเลย
โอ้ไม่ใช่ทีวอเตอร์ ไม่ใช่
ไอ้เหี้ย
วอสี่เรียกวอห้าตอบด้วย
เป็น ได้ที่แซดแมน
ไอ้เหี้ยกูไปข้างหลังทำไมวะเนี่ย
เซตมีน
มีสกิลแล้ว
ป้อมไม่สามารถ ต่อกรพลังของไส้อ่อนได้
ไอ้แจไม่มีนั่นเหรอ ไม่มีโล่ไอ้กูเลย
ไม่มีแล้วหมดแล้ว
โอ้ยเป็นชายชุดดำเนี่ยวะ ไอ้เชี่ยไม่มีสิทธิ์ไอ้ใครยังเฮ้ยไอ้ใหญ่มากๆไอ้เหี้ย
ใหญ่มาก
ไม่สามารถต่อกรได้
จุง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  เฮ้ยกูแต่งตัวเป็น ซัสดีกว่าวะนี่ซัสของแท้ไอ้เหี้ย
ครับ
ไอ้เหี้ยอยากเปลี่ยนชื่อแต่กูเป็น host ไอ้สัตว์
เปลี่ยนปุ๊บบิน
ปุ๊บได้ปีแย่ไอ้สาย
นี่กูเป็น impostor ไอ้ สีอย่างนี้คือ impostor
กูเป็นไมเคิลแจ็คสัน
ไอ้เหี้ยหมวกนี้มึงได้จากไหนเติมไปเนี่ย
เดี๋ยวก็ได้ของชิ้นแรก
ไม่แก้ว อัดชูวอล์กกิ้ง
อัดชินวักอัดชินวัก
กลับไปได้
ไม่มีชุดใส่อะดิ
วายวายวายพวกจนไม่มีชุดใส่วาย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  วาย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 
กูใส่แค่หมวกก็พอใจแล้วไอ้
วายวายวาย
ใครวะ
วอสีหรือวอห้าตอบด้วย
โอ้ยไม่สะท้อนแล้ว มึงเป็นใคร
ไอ้เหี้ยแม่งตายวะแม่งโคตรกะไอ้เหี้ยใหญ่มาก
ๆเยอะมาก
กลางสร้างใหญ่มากๆไอโอ๊ตมายังแกมายัง
อร่อยมาก
กูไม่เล่นนะขี้เกียจ
เอ้ยคนขาดแกเอาหน่อย
อะไรวะ
ขี้เกียจตอแหล
มึงไม่อยากตุ้ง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 นะ
โหลดก็ได้วะ Google ดาวน์โหลด
ตุ้ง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 
โหลดในเพลย์โตก็ได้
สดากูเลยเนี่ย
อ้าว
เออเสือแตก
แตกอยู่นานไม่มีอะไรอัปเดตนานเกินไป
อยู่นานเกิน
เออเล่น5คนก็ได้แล้วมึงเอา
วิ่งหนีเลย
ลองดูก่อน
น่าเกลียดสัตว์อ่ะกดตีแล้ววิ่งหนี
ได้นะ
ได้
เอาคิว cooldown สัก2 นาทีอ่ะ
พ่อ
เฮ้ยสตาร์มานี่
คุยกันเยอะไปเลยคุยกันเยอะไปเลย
ตองไหล
ได้ RQESFF เดี๋ยวพิมพ์ให้
หรือจะสู้
โอ้ยเจเจ damage กระจอกใช่ไหม damage กูเยอะมึงดิ
อะไรนะพูดอะไรนะ
ไอ้ซับแบ็คแบ็คซับ
เฮ้ย อยากกดในซามิล่าจัง
ไอสัตว์แบ็คไอ้เหี้ย
โอ้ย
นี่อาจจะแบ็คโดนด่าเนี่ยแบ็คโดนด่าไม่แย่ว่ะ
อะไรที่
สีดำอะไอ้เหี้ยสีดำเนี่ย
มวน
ไอสัตว์ดำเฮ้ยไอสัตว์ดำ
อยากเล่นซอนท็อปแล้ว
ไอ้สัตว์ดำกูว่าดำ
เล่น Among Us เลยว่ะ
ซ่า
เล่นวอลหรอ
ปิดไมค์ครับปิดไมค์ได้แล้วครับทุกคนที่เล่นนะ
ครูเมทแล้วด่านนี้มันเล่นยังไงวะเนี่ย
เอ้ยกูเป็นคนดีกูเป็นคนดี
จัด
เงียบๆดิเฮ้ย
ไอ้สัตว์ยังเมื่อกี้ใครว่าสีส้มเข็มหายแล้วทำไงวะเนี่ยไปใส่ฮิรันอ๋ออย่างนี้นี่เอง
quest เยอะสัตว์
โอ้โหมึงกูเพิ่งเห็นไอ้เหี้ยโบ้มึงไงสัตว์ quest เยอะชิบหายมึงกลัวกูเลยจบไปไอ้เหี้ยไม่เอาแน่ไอ้เหี้ยโอ้โหแล้วมึงดู quest แต่ละไอ้เหี้ยไปไงวะเนี่ยไอ้เหี้ยโบ้มึงไงไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลยอะไรวะเนี่ยเหี้ยไปไอ้เหี้ยแล้วแม่งไฟดับแล้วมึงเห็นแค่นี้ด้วยโอ้โหไอ้เหี้ยกูว่ากูตายไว้กูโดนดักตรงไฟแล้วกูตายแน่ๆกูแตกแต่ไม่แตะไม่โอเคไม่มีใครโผล่ท่อตรงนี้ไอ้เหี้ยตกใจหมดเสียวสันว่าไปเลยต่อไฟกันอะไร เสียงอะไรวะเอาเหี้ยเอาเหี้ยแม่งล็อกใส่กูด้วยเหี้ยเกือบกูน่าจะตายถ้ากูโดนนะเหี้ยแม่งล็อกใส่กูค่อยๆรูดแน่รอบเดียวผ่านเหนียมเซียนเรื่องรูดบัตรต้องไว้ใจผมดูกล้องนี้มีใครแตกหรือยังไม่มีโอเคได้อยู่เหี้ยเห่าไม่หยุดเลยเหี้ยหยุดเห่าแล้วหนึ่งสองแปลว่าเราต้องกดทีละใช่ไหมเนี่ยหกไม่ใช่หนึ่งแล้วก็ไปใครแม่งปิดไฟอีกแล้วไอ้สัตว์ไอ้พวกเหี้ยนี่แม่งไม่หยุดเลยมึงเล่นทะลึ่งไอ้สัตว์เล่นเหี้ยเลยนะไอ้เหี้ยแล้วซ่อมแล้วคือแบบไกลใช่ไหมเอ๊ะปิดไม่เปิดดิจะปิดเหี้ยอะไรล่ะอ๋อแตกมีคนแตก
เจออยู่ตรงห้องล้างรูป
ผู้หญิงซ่า
กูเจออยู่
ไม่จริงไม่จริงเป็นไม่
ห้องไหนนะ
ไม่จริงเป็นไม่จริงเป็นไม่จริงเป็น ไม่จริงเป็น
บ้าไม่ใช่กู
ไม่จริงเป็น
ไม่จริงทำอะไรอยู่
ไม่ใช่กูเดี๋ยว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 
เพราะกูเจอไก่เกา
ไม่จริงไม่จริงไม่จริงทำอะไรอยู่
เจอไก่เกาอยู่
กูอยู่ที่ห้องอาหารกำลังตกแต่งจานอยู่
เออกูเห็นมึงอยู่ เหลือสีเขียวอ่ะ
นี่กำลังไปซ่อมไฟกำลังไปซ่อมไฟ
ซ่อมไฟหรือ self-report
กูว่าไม่จริงเป็นไอ้เกาเชื่อกูว่า
ไม่ใช่กูไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูก็อยู่กับไม่จริงเนี่ยกูมาซ่อมไฟแล้วมาเจอไม่จริง
เฮ้ยแสดงว่าไอ้เกาโก
เออแล้วสีส้มอยู่ไหนอะแล้วสีส้มอยู่ไหนอะ
ไม่
กูเปิดประตูอยู่
เมื่อกี้กูก็เลยกดไฟแล้วกูมาซ่อมไฟไอ้เหี้ยแล้วกูก็เจอไม่จริงอยู่ห้องครัว
เออ เห็นอยู่
แล้วเพื่อนกูหายเลย
เมื่อกี้กูก็จะกดประตู1 ถึง 6อะไรไอ้เหี้ยเยอะชิบหายแล้วแม่งไฟดับเลย
ไอ้เหี้ยประตูโคตรหากินยาก
ไอ้เกาโกหกมันมีเจ็ด
กูเชื่อใครได้บ้างเนี่ย
ไอ้เกา
กูไม่รู้
ไอ้เกาโกหกมันมีเจ็ด
มันจะหมดแล้วอะ
กล้วยวี่
กูโหวตมั่วกันกูโหวตมั่ว
ไอ้ควายยังไม่ได้เล่นเลยไอ้เหี้ย
ใช่ปะ
ใช่
ใช่
ไอ้เหี้ยใช่ด้วย
ไอ้เหี้ยท่าตายแบบ
ถ้าไม่ใช่ก็ไม่เปิดไมค์หรอก
ตู่ลู
ไอโอนมาเร็วโอนเล่นกัน
โอ้นไอ้แจะมา
แจกรถสัญญา
แล้วเนี่ย
เร็ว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 
แจกรถสัญญา
แม่งเห็นนายล้างรูปอยู่ไปฆ่าแม่ง
กูยังไม่เราไม่รู้เลยรูปแม่งล้างยังไงอ่ะ
มันต้องเอารูปไปแช่ในน้ำทิ้งไว้แล้วก็ออกมาทำอย่างอื่น มันต้องใช้เวลานาน
ในโทรศัพท์แม่งต้องเปิดไปเปิดมา
กูสั่งให้เล่น
เล่น
มึงก็เล่นในคอมดิเหี้ยโหลดน็อกมันโหลดเล่น
แหลกเหรอวะ Among Us มันยังแหลกอยู่
Among Us เลย Among Us แหลกๆคืออะไรวะ
เป็นคนยังไง Among Us
เดี๋ยวไปที่โปรแกรมน้อยไว้โปรแกรมมันแดกเร็ว
ใช่โปรแกรมโทรศัพท์มันแดกแรมอยู่แล้วเพราะมันต้องขโมยไปทำแรมโทรศัพท์อ่ะ
ไม่ใช่ เร็ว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 
เร็วเร็วเร็วเดี๋ยวเซิร์ฟแตกอีกเดี๋ยวเซิร์ฟแตกอีก
เออเดี๋ยวเซิร์ฟแตก
ไอ้สัส
เดี๋ยวจะแตก
ไอ้ซัส
ไอ้เซิร์
ไอ้โอ้นไนท์แมร์กำลังเล่นบาฮาร่า
บาฮาร่า
ไอ้โอ้น Among Us
แบ็คกินเลยแบ็คกินเลยแบ็คกินเลย
ไอโอนไอ
อุ้ยถ้ามึงอยากได้ตัวกูก็มาแย่งชิงดิวะ
ได้
แย่งชิงที่อะไรสัตว์
ตามไปถึงบ้านนี่
มึงจะเล่นไม่เล่นมึงจะไม่ได้เล่นไม่เล่นไม่เล่นก็เรื่อง
ไอ้เกาเพียงตัวมาดิ
ไอ้เกา
ไอ้เกาแย่งตัวมาดิ
เชื่อผมขวัญ
ไปแยกตัวนี้ไปแยกตัว
แต่ได้ยินเสียงสตาร์ท
แย่งตัวมาดิเนี่ยไอ้เกาได้คอนเทนต์ลักพาตัวเด็ก
แล้วพาตัวเด็กเลย
รักพาตัวเด็กอายุ16 ปี
เนี่ยคอนเทนต์ใหม่เนี่ยคอนเทนต์ใหม่อะ
เออ คอนเทนต์ใหม่เลยนะเว้ยได้คอนเทนต์ด้วยนะเว้ย ไอ้เหี้ยไอ้เก๋ายืนนิ่งไปเลยสัตว์ไปหาไอ้คนจริง
<laughs> เข้าไปแล้วเนี่ยเข้าไปแล้ว
ไอ้เก๋าอยู่ปะเนี่ย เรียบร้อยไอ้อ้น
ฮัลโหล ไอ้เข้าไปแล้ว
เรียบร้อยไอ้อ้น
สามารถกูไม่เล่นด้วยถ้ามันมาถึงบ้านจริงเนี่ย ไม่โดดมา
ไอ้เก๋า
ไม่รับ
เห็นว่ามันนิ่งมาแล้วเนี่ย
มึงบอกมึงให้พาตัวมาไม่เหรอมึงบอกให้
โอ้ยอ่ะ
เราบอกให้พาตัวแย่งจริง
พาตัวมาไม่เหรอ มันก็เลยไปแย่งชิง
เออไอ้อ้น GL กูยังเล่นกับมึงได้ทำไมแค่นี้มึงทำไม่ได้
ไม่ได้
TL ไอ้แบ็คไนท์ยังเกลียดเวลาไปเล่นเลยมึงตาหนึ่ง40 กว่านาที Among Us 5 นาทีไม่เล่นกับพวกกูเลย
เออ
เหี้ยอะไรวะสัตว์
เออ
โอ้
นิสัยไม่ดี
จริง
เออ
ไอ้เก้าเรียนรถกลับมาแล้วเนี่ยก็ไม่คิดว่ามึงจะเล่นไง
แม่ง
สันดานหมาพรุ่งนี้ไม่ต้องเข้าดิส
เฮ้ย
พรุ่งนี้ไม่ต้องเข้าดิสไปคุยกับมันนะ
โอ้ยมาเร็วเกมเดียวก็ได้
กูไม่อยากเล่น Among Us ไม่เอา
ไอโอ๊ตมึงเล่นมีบ่อยขนาดนี้มึงไม่เล่น Among Us ได้ยังไง
อะไรวะ
ตามกระแสเอาอ้น
อะไรวะ
เฮ้ยที่บอกพังล่าเชื่อมต่อเซิร์ฟเวอร์ไม่ได้เว้ย
ลูกตุ๊ดไอ้เหี้ย
ไม่ต้องเล่น
เออบอลล่าเชื่อมต่อเซิร์ฟเวอร์ไม่ได้ก็มาเล่น
ไม่เล่นเอาวะ
Among Us
มาเล่นเออมีเพื่อนเต็มเนี่ยเพื่อนเยอะแยะ
เออ
ไม่สัก
เออเนี่ยห้ามีเพื่อนอยู่ห้าคนเนี่ยมาเล่นเถอะ
ไม่สัก
ไอโอนบอกไม่นับเป็นเพื่อน
<laughs>
เหี้ย
มึงเป็นใครอ่ะ
พรุ่งนี้มึงไม่ได้คุยกับใครเลยนะพรุ่งนี้มึงอยู่คนเดียวเลยนะถ้ามึงไม่เล่นอะ
นี่จันนี่
นายไม่เล่นนะมองอัดนายออกจากแก๊งเราไปเลย
เออ เล่นได้ไม่เล่น Among Us ในออกจากแก๊งเราไปเลย
สนุกแก๊งมีกูคนเดียว
<laughs>
เขาเพื่อนแม่งเลยไปเล่นเกมกันหมดในครูมันเล่นกับเพื่อนมันบ้าง
ไอ้เก้าอ๋อนับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
นับนับนับ1 ถึง 40ไหม นับเอ้ย นับ40ถึง60ไหมไม่ใช่เวลานะแต่เป็นในความเร็วที่ไอ้เก้าจะขี่มอเตอร์ไซค์ไปหามึงอะ
<laughs>
ทำความเร็วไอ้ก๊อฟทำความเร็ว
ไอ้เกาเล่บิด 120 เลย
กล้าสามารถมาก
ฝ่าไฟแดงไอ้เหี้ย
ผิด 120 เร็ว เร็ว
เก่งกล้าสามารถเกินไปแล้วยัง
เร็วกว่าเร็วกว่า
ไอ้เหี้ยมอไซค์ขับ80ก็ก้อนนี้จะแตกแล้วไอ้เหี้ย
เจ็ดร้อย 120
หน้า
ยกล้อ
พ่อ
หน้า
เลยเกายกล้อเลย
ต้องแรง
หน้าสั่นแล้วไอ้เหี้ย
ตาย
ลมแม่งตีหน้าไอ้เหี้ย
หนาวเกินนี่
ใส่หมวกกันน็อกเลยหมวกกันน็อก
ไอ้เหี้ยหมวกกันน็อกก็ไม่ช่วยสัตว์กูบอกอยู่ว่าลมตีหน้าไอ้เหี้ย
ไอ้แบ็คมึงชวนเทนครูยัง
ฮะ
ชวนเทนครูยัง
เจอครูมาเข้าสักคำ
ไอ้เหี้ยแค่มึงเป็นเด็กแว้นอ่ะมึงไม่ต้องมีอะไรมึงแค่มีมอไซค์เครื่องเดียวก็ได้เว้ย
อืม
ถอดกระจกออกอ่ะแล้วมึงก็เป็นหนึ่งเดียวกับท้องถนน
เป็นหนึ่งเดียวกับท้องถนนจงเป็นหนึ่งเดียวกัน
มาวัดถนนอย่างเงี้ย
เป็นหนึ่งเดียวกับมอเตอร์ไซค์และท้องถนนอ่ะ
เออมาวัดถนนอ่ะ
อยู่
มึงเป็น
มึงเชื่อมสามสิ่งเข้าด้วยกันอ่ะ
กับถนนตายกับถนนอยู่กับถนนตายกับถนน
มึงกลายเป็นหนึ่งเดียวกับถนนเลยสัตว์
กลายเป็นหนึ่งเดียวไอ้เหี้ยแผ่นดินสูง
ไฟอิง
จงเป็นหนึ่งเดียวกันจง
ขึ้นเลยสัตว์
เออกฎหมายก็คือกฎหมายเว้ยเด็กแว้นก็คือเด็กแว้น
มาเป็นหนึ่งเดียวกัน
เกิดจากท้องถนนตายจึงตายตรงท้องถนน
กฎหมายมีไว้แหกกฎหมายมีไว้แหก
กฎหมายมีไว้แหก
เอ๊ะไอโอนเร็วไอแจะเร็ว
แจโหลดอยู่เนี่ย
เรา
ไม่โหลดไม่เล่นเกียจ
เล่นก่อนไหมเดี๋ยวกันเซิร์ฟแตก
ฮะ
ไม่เล่นเลย
ไม่เล่นขี้เกียจ
โอ้ย
กูไม่ขี้เกียจเร็วเร็วแจะเร็วให้เวลา5
เฮ้ย
โอ้ย
วิ
เดี๋ยวกูโยนในแอลเลย
หนึ่งสองสามสี่ห้าครบละ
ใครไม่เล่นอ่ะ
เออ
เดินเขาป้อม
ไม่ทันละ
เร็วเร็ว เร็วแจะเร็ว
โหลดไม่ทันละ5 วิหนึ่งสองสามสี่ห้า
กูกูพูดกูบอก 500 <chuckles> กูให้
หนึ่ง
อะไรนะ
50,000เลย <chuckles>
เอาไปทำไม 50,000
50,000
เฮ้ยกดกล่องในห้องระเบิดกดก่อน
โอเค
ฮะกูก่อนเหรอ
กดก่อนในห้องระเบิด
กเก็กกเก็ก
โอ้พวกมึงแม่ง
ซอส
เชียวกูยังเล่น
ไอ้
มา
ได้เลยเฮ้ยโอ้
เหี้ย
ข้าม
แม่ง กูต่อยเลย
เหี้ยได้เป็นวะ เสร็จกูไอ้เหี้ย เดี๋ยว ผมจะต้อง sabotage กัน เหี้ยแต่ต้องทำความเข้าใจ map ก่อน ผมไม่เคยเล่นมาก่อนเลย แล้วท่ออยู่ไหนวะเนี่ย เอ้ยเสียง เหมือนคนปีนบันได เดี๋ยว รอหลักดักรอยนี้ดีกว่า พอมันเข้ามาปุ๊บก็กระซวกเลยแล้วก็เดินเนียนออกไป แค่นี้เขาก็จะไม่เห็นว่ามีศพอยู่ตรงนี้แฮ่เป็นไงความคิด แฮ่เดี๋ยวรอกัน จะมาไหมวะ ไอ้เหี้ยกูว่าไม่มาวะไอ้เหี้ยกูไม่ขึ้นกูว่ามันขึ้นไปแล้วเนี่ย เดี๋ยวบล็อกประตูก่อนแล้ว เหี้ยเสียงมันดูใกล้ๆเนี่ย เดี๋ยวผมไปเดิน survey เลยแล้วกัน ไม่น่าจะมาวะมันไม่มี quest ไอ้นี่ไง ที่ผมเห็นนะสังเกตดูมันไม่มี quest อันนี้ งั้นเราปีนขึ้นไปเลย แล้ว เหี้ยหายากเนี่ย เสียงเนี่ยเสียงมันอยู่แถวๆเนี้ย แต่หาไม่รู้ว่าอยู่ไหน เสียงแม่งดังมากเลยในไอเสียงปีนบันไดเนี่ย ไหนมีใครเก็บปืนไหมไม่มี ไม่มีก็ไปที่อื่น มีใครหาสัญญาณ Wi-Fi ไหมไม่มี ไม่มี มุดท่อแล้วเดี๋ยวปิดประตูตรงนี้ไว้กันคนเห็น ปึ๊บซ้ายขวา ไม่มาตัวไหน กลับ ไหมเอ้ยเสียง คนปีนบันได ห้องนี้ ทางห้องนี้ตันเหรอ แล้วห้องนี้มันมีเหี้ยอะไรวะเนี่ย ไม่มีเหี้ยอะไรเลย ออก มุดท่ออีกรอบหนึ่ง เฮ้ยมีคนวะ อ๋อเฮ้ย อะไรวะ
อยู่ครบอ่ะ
ไหน
ชิงเข่งคาที่ชิง
ไหนเอง ไหนเราเชื่อใจ
เช่
ฉัน
กันได้ใช่ไหม
นหยันถิงหัว
คิดเช่น
กูไม่ค่อยไว้ใจอีวี่เท่าไหร่
ไหนเราเชื่อใจกันได้ใช่ไหม
ไม่รู้
ชิงเข่งคาน
เฮ้ยเราอยู่ด้วยกันตลอดเลยมูเลย
กูรูด
ชิง
ไม่ไปไหนกันเลย
บัตรประมาณ 100 กว่ารอบอะกูยังไม่ผ่านเลย
ชิงเข่งคาที่เชียงเฉาชีโช
อะไรวะ
แล้วเรียกลงตัวมีอะไรครับว่าฟัง
ชิงเข่งคานที่เฉา
โอเคที่สายแท็กซี่ไปคือซี่โอเคถือว่าส่งโอเคเป็นคำตอบที่ดี
กูยังไม่สงสัยใครกู skip นะ
กูยังหาใครไม่เจอเลย
สคริปต์ด้วย
ยังไม่มีคนตาย
กูเจอแค่อดิศรไอ้เหี้ย
เมื่อกี้เห็น
กู
อันนี้อยู่กับไนท์ตลอดเวลาเนี่ยอยู่กับ
สคริปต์นะ
กูกำลังหาครั้งผ่านไอ้นี้โดยไม่ต้องใช้ลิฟต์ไอ้เหี้ย
ไนท์ไนท์เป็น ร่างทรงไหมเนี่ย
แต่กูรู้นะใครฆ่ากูได้ไอ้สีขาวน่าสงสัย
อะไรอ่ะ
เมื่อกี้ เมื่อกี้เดิน
กูแค่รูดบัตรก็ผิดแล้วเนี่ยมึงสงสัยกูสองตาแล้วนะไอ้เหี้ย
เมื่อกี้จะเดินมาหากู
เฮ้ยใครโหวต
อ่ะใครโหวต
จะฆ่ากู
กู
ไอ้เหี้ย
วิ่งทัน
ใครโหวตไหนวะใครโหวตไหนวะ
ใครโหวตใหญ่ข้างบนวะ
อีวี่จะต้องจะฆ่ากูอยู่ไอ้
เนี่ยไอ้ไนท์มี impostor
ไอ้
สัส
ไอ้เหี้ย
เนี่ยไนท์มีศัตรูเนี่ยไนท์มีศัตรูแล้ว
เหี้ย
ไอ้ไนท์ดีนะกูปิดไว้อะไอ้เหี้ยไม่งั้นรู้แล้วไอ้สัส
เกือบได้ลงศพแล้วเมื่อกี้
เออ
เอ้ยกดช้าไปหน่อยกำลังลังเลว่ามีคนอีกไหมว่า แล้ว ต้องทำอะไรต่อเนี่ย เดี๋ยวล็อกประตูกันแล้ว
เฮ้ยกูค้างอ่ะกูเดินไม่ได้
กูล็อกประตูใส่หน้ามันเปล่าวะ ไม่น่าใช่ แป๊บ
ไอ้เล่นในมือถือปะ
มีใครขี้ไหม
ปรับ การเดินอ่ะเป็น
อ๋อได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
control ก่อนแล้วค่อย ปรับอ่ะโอเค
รูดปัด ชืบ นี่ได้ มีท่อตรงนี้ โอ้ยห้องนี้ก็เป็นทำเลที่ดีนี่หว่า เดี๋ยวผมใช้ตรงนี้เป็นจุดนี้แล้วกัน เอ๊ะเมื่อกี้มีใครส่องกล้องไหมเฮ้ย เหี้ย สีขาวอยู่นี่วะ อ่ะโอเคเดี๋ยวโผล่ตรงนี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวตรงนี้ไปไม่ได้ แล้วทำไม่ทำไมวะเนี่ย เดี๋ยวรูปเปิดประตู จะต้องสร้าง ตำแหน่ง แป๊บนึงนะ มีใครผ่านไหมทางนี้ไม่มีใครผ่านเลยเหรอปิดไฟก่อนแล้วกัน ผมว่าเดี๋ยวก็ต้องไปเปิดไฟไอ้เหี้ยซ่อมไฟไวมากเลยนะเนี่ย ไหนวะเมื่อกี้สีขาวมาทางนี้มันเปิดประตูมาหรือยังวะ เหี้ยไม่กูถามจริงมึงยังเปิดไฟมึงจะเปิดประตูไม่ได้อีกเหรอ กูเปิดประตูให้ก็ได้นะ อ่ะดูนี่นะ ปาดหนึ่งรอบมา แดกแม่งไอ้สัสไอ้เหี้ย ให้กูรอ มึงนี่นะเฮ้ยเดี๋ยว ปิดกล้องเลย ดีไม่มีใครเห็น ไม่มีหมาตัวไหนเห็น โอเค ไอ้เหี้ยแม่งคูดาวเยอะจังวะ เหี้ยเอ้ย เล่นยากเนี่ย เดี๋ยวดึงดูดคนไปที่คอมมูนิเตอร์ แล้วก็รอ cooldown เสร็จ ตอนระหว่างนี้ศพก็จะไม่มีใครเห็นก็จะไม่มีใครฝั่งนี้ โอเคเหยื่ออะไรต่อไปมาแล้ว เดี๋ยวไปซ่อมนี่ก่อน ผมจำได้ว่าค่าซ่อม sabotage อ๋อใช่เหมือนกัน ค่อยๆหมุนมาอย่างนี้ ได้อยู่ไม่ยากไม่ยาก สร้าง ให้เขาเชื่อใจเราให้เขาเชื่อใจเรา เนียนไว้เนียนไว้เนียนไว้ ล็อกประตูด้วย ต้องเดินแบบไม่แค่สงสัย ตามใครโอเคตามวี่ก็ได้ ตาม แล้วก็กระซวก ตรงนี้มีท่อโอเค ต้องจำไว้ อ๋อ ลงมาลงมาไอ้นี่ ลงมาเออนั่นแหละ เออ มาตรงไอ้เหี้ยทางนี้ตันนี่หว่าไปไม่ได้ ไอ้เหี้ยไปไหนแล้ววะ เอ้าไอ้เหี้ย โอ้จะล่ากมาฆ่าแล้วหน่อย เนี่ยมาซ่อมมาทำตรงนี้หน่อย อุตส่าห์ตรงนี้ไป reactor ไป เดี๋ยวจะได้ดึงกลับมา ต้องวิ่งกลับมาแน่เพราะเอาชิบ
ใครสงสัยไอ้แบ็ควะไอ้แบ็คตาย
กูเห็นสเกลเดินกับอีวี่
กูเจออยู่ตรงห้องล่างขวา กูอยู่ห้องล่างขวา
เหี้ยอะไรวะ
กูเห็นสเกลเดินกับอีวี่ตลอดใช่ไหม
ไปเมื่อกี้เดินกับนี่เดินกับสเกลไปซ่อม
แต่กูอยู่ขวานะแต่กูเจออีวี่หลายช็อตแล้วกู
คือสายยาง
ไอ้เหี้ย
ไม่ฆ่า
กูเจอในหนัง
ใครอยู่ไหนบ้างบอกมาเลยใครอยู่ไหนใครอยู่ไหนบ้าง
กูอยู่ขวากูอยู่ทางขวา
กูอยู่ห้องหกประตูเหี้ยแล้วแม่ง
อยู่ห้องล่างขวา
ขวาล่างขวาบน
ห้องไหน
ล่าง
ประตู
ห้อง
ขวาสุด
แม่งปิด
ไหนห้องไหน
ห้อง
ไอ้เหี้ย
เบสิเชียเชียเบสิคอล
กูอยู่คาโกเบะ
เชื่อกูไหมไอ้ไดเป็น เพราะกูดูไอ้
กูว่าอีวี่คอนไอ้คูกูอีวี่
กูอยู่กูดูไอ้กูดูหัวเรืออยู่
กู ก่อนหน้านั้นเอ้ยตอนแรกนี่อยู่กับไนท์ไนท์ไม่ฆ่านะแต่คือถ้าเป็นไนท์มันจะฆ่า
กูเจออีวี่กี่รอบ
กู
กูนานแล้ว
3-4 รอบกูไม่ฆ่า
ดาวหรือเปล่าไอ้เหี้ย
กูอยู่หัวเรือกูอยู่หัวเรือกูเห็นทุกคนอยู่ไหนทุกคนแหละ กูเห็นไอ้เกาเดินคู่กับอีวี่แล้วก็มีไอ้
กูว่านะไอ้เกาไม่กับอีวี่อะฆ่าแล้วทิ้งไว้แล้วก็ มีใครเดินไป report
เดี๋ยวถ้ากูฆ่ามึงไปนานแล้วไนท์รอบแรกกูฆ่า
กูว่าไอ้เกาอะ
กลัว
กูว่าไอ้เกาเพราะอีวี่ฆ่ากูได้ไปนานแล้ว
มึงไปนานแล้วกูฆ่ามึงไปนาน
มันตายห้อง medic ใช่ไหม
มันคูดาวหรือเปล่า
กูไม่รู้ด้วยซ้ำ
ห้อง ล่างขวาห้องล่างขวาสุดเนี่ย
กูเห็นไอ้แบ็คยืนนิ่งนานละกูมันตายนานละ
เออแล้วมันมีคนเดินไปกด report ก็อีวี่ กูว่าไอ้เกาฆ่าทิ้งไว้
กูเป็นไปได้เพราะ
ที่นิ่งนานไม่ใช่อะไรนะกูยืนรูปบัตรไม่ผ่าน
โอ้โหดูบัตรดูบัตร
เหี้ย
หัวใครนี่หัวใคร
ไม่ไอ้เกาไอ้นายคอ
กูอยู่หัวเรือกูพูดได้เลย
กู skip มาแล้ว
ไอ้เกามึงไม่เหี้ยไอ้เหี้ย
เออนั่นไงเป็นไงไอ้สัตว์
ได้ไง
กูรูดทีเดียวผ่านเลยเหี้ยกูเฟี้ยวพอไอ้เหี้ย
กู ยืน ตั้งแต่เกิดมากูยืนรูดบัตรอยู่ตั้งแต่ต้นเกมยันท้ายเกมกูตาย
มันรู้ไม่ผ่านได้ไงมันรู้ง่ายตาย
ได้ไง
ไอ้เหี้ย cooldown 60 วิไอ้
มันก็ว่า bad lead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  ไอ้เหี้ย
สัส
เอา cooldown
ไปแล้ว cooldown
มันรูดไม่สุด
เท่าไหร่
เหลือ15 วิ
cooldown 45
เหี้ย60วิ
ไอ้แจไอ้อ้นเร็วไอ้แจ
กูนี่กด sabotage ไป 2-3 รอบ
แจอ้นเร็ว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 
เนี่ยนี่เกือบนี่ก็คิดว่าไม่ใช่พี่เพชรหรอกเพราะพี่เพชรน่าจะฆ่าไปนานละแต่เอ๊ะทำไมไม่ฆ่าสักทีไม่รู้ว่า cooldown จะนานเกิน
แจะ
ฆ่ากูไปแล้วไงไอ้เหี้ย
แจะอ้นเร็วแจะอ้นแจะอ้นแจะกะอ้นแจะกะอ้น
มึงเชื่อไหมไอ้ศพเมื่อกี้เนียนมากเลยเว้ย
แจะกะอ้น
เนี่ยมากแต่นี่เดินไปเจอพอดี เยี่ยม
ไม่จะฆ่าอีวี่แหละแต่หาตัวไม่เจอแล้ว
แจะกะอ้นแจะกะอ้นแจะกะอ้นอยู่ไหน
มันหลง
วิ่งไปก่อนแล้ววิ่งไปไกลแล้ว
แมป ไม่หลง อยู่ติดอยู่ในประตูแล้วก็
ไอ้อ้นไอ้แจะ
ประตูไม่เปิดสักทีต้องทำอะไรวะ
ไอ้อ้นไอ้แจะไอ้อ้นไอ้แจะ
อ๋อ ประตูห้อง1 ถึง 7อันนั้นมันจะสุ่ม
กดเลยไปกดเลยไปกดเลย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 
กูเลยเหรอ
อืม ไอ้พวกนี้แม่งกูต้องตีน
เออไอ้เหี้ยกูสละเวลาเล่นเกมกับมึงตั้ง30 นาทีพวกมึงแม่ง
โอ้แย่ว่ะแย่ว่ะ
เหี้ย
Imposter ยัง
Enigma in the jungle. Ooh. Enigma in the jungle. Ah. Gonna end your life and take your gold so that I can buy.